ถือว่าพอเหมือนต้นฉบับไหมฮะ เหมือนใช่ไหม ฮะ เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวผมโดนฟ้องอีก นะฮะเพลงนี้ครับเป็นเพลงของพี่ชายครับพี่การทัศนานะครับฝากด้วยนะครับสวยเกินคนนะฮะ อ่ะ เพลงต่อไปนี่ครับเป็นเพลงของผมเองนะฮะ วันนี้ ปกติไปที่งานอื่นก็จะเอาเพลงของตัวเองนะเปิดหัวก่อนแต่วันนี้ขอเอาปิดท้ายแล้วกัน นะครับ เพราะว่า ประวัติงานที่แล้วค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพลงตัวเองครับร้องดีร้องดีทุกเพลงครับยกเว้นเพลงตัวเองวันนี้มาดูกันครับว่าจะรอดหรือเปล่านะมาส่งกำลังใจให้กันนะครับในบทเพลงนี้ครับขอลาครับผม อยู่ตรงนี้เอาใจเธอทุกทาง หากอ้างว้างเหงาใจเธอ ได้รู้ ฉันจะมาอยู่เคียงข้างคอยคู่ อยากเฝ้าดูแลกันไม่ห่างหาย เลือกยุงบินหรือไรไม่ให้ตอบ จะไม่ยอมให้ใครมาวุ่นวาย ทุ่มเทใจด้วยรักไม่เสื่อมคลาย เธออยากได้อะไรขอให้ บอก ขอเธอขอมาขอมาได้เลย ไม่เคยจะเกินคำขอ ขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอแต่เธอมาขอ ลา น้ำตาตกใน ฉันใจร้ายทำกันได้ลงคอ เอ่ยคำขอคำนี้รับไม่ไหว คิดไปเองว่าเธอคือคู่ใจ ทำได้ไงปล่อยฉันฝันข้างเดียวโบกไม้โบกมือพร้อมกันสุดท้ายแล้วมา ขอเธอขอมาขอมาได้ เลย ย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองคำขอ
เราก็ได้ภาพไปแล้ว นะ เราได้ภาพ
ขอกระต่ายขอจัน
ไม่ต้องไปถ่าย ทีเดียว ก็จะได้เหตุการณ์
เธอไม่ต้องรอแต่เธอมาขอ
ตรงนั้นเลยอ่ะ
ขอลา น้ำตา
เราก็ซูมนะเราก็ซูมนะ
ตกใน
เราก็ซูมไปนะเราก็ซูม
ขอฉันขอมาขอมาได้เล
ซูมหน้าไป
ย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองคำขอ
พอเรา
ขอกระต่ายขอจัน
ซื้ออะไรเนี่ยผมซื้อ 700ผมซื้อของ700นะ
เธอไม่ต้องรอ
ถ่ายบรรยากาศ เนี่ย700มันซื้อมา 750
แต่เธอมาขอ
750 700
ลา น้ำตา
ถ้าจะถ่ายบรรยากาศไปด้วย
ตกใน
จะได้บรรยากาศของคนดูด้วย ทำให้ดูน่าดู
แต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตาตกใน ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือทุกท่านนะครับกำลังใจทุกคนนะครับ
750เนี่ย750
นะฮะแล้วก็รางวัลนะครับวันนี้ enjoy สนุกสนานมากอยากจะขอบคุณทุกท่านเลย
นั่นแหละ
นะฮะ
อย่าไปชื่อมัน
ดีใจครับมีความสุข มีความสุขสนุกกันไหมครับวันนี้ สนุกนะครับผมขอเสียงสักหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ โอ้ กำลังใจเปี่ยมล้นนะครับขอบคุณมากๆนะฮะวันนี้ถือว่าหมดหน้าที่ของน้องเลโอแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆไว้มีโอกาสในครั้งหน้าเราเจอกันใหม่มาสนุกด้วยกันใหม่ นะครับวันนี้น้องเลโอผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ อ่ะ อะไรนะ วันนี้ยังไม่มีสักภาพเลยอยากได้สักภาพหนึ่งครับ อ๋อป้าป้า ป้าป้าบแล้วฮะเวลาเหลือไหมครับไม่เหลือแล้ว ผมอยากร้องไห้นะครับแต่น่าเสียดายเวลาเราไม่เหลือแล้วนะครับเรามีคิวที่ต้องเป็นต่อไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่6แล้วกันนะครับวันที่6นะครับใครที่ว่างหรือว่าอยู่แถวไหนก็ มาสนุกกันได้ครับผมวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ นะฮะ วันนี้หมดหน้าที่น้องเลโอแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอเสียงตบมือให้กับทีมพี่แดนเซอร์น้องเลโอด้วยครับ นะฮะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะแต่งหน้าแต่งตาให้พร้อมนะฮะ
โอเคค่ะด้านล่างนะคะเตรียมตัวนะคะ เราถ่าย2ช็อตเหมือนเดิมนะคะช็อตแรกขอเป็นภาพนิ่งยิ้มสวยๆนะคะช็อตที่2รอสัญญาณเป็นวิดีโอนะคะโบกมือบ๊ายบายแล้วก็เฮได้กรี๊ดได้ค่ะ
ผมนับ 3 2 1 พูด happy พร้อมกันนะครับ พร้อมนะ พร้อมไม่พร้อม เอา3 2 1
เย้ อีกสักหนึ่งทีเป็นวิดีโอนะคะโบกมือบ๊ายบายได้นะคะพร้อมนะคะนับ1นับ2นับ3เย้ เรียบร้อยขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับส่งท้าย